ที่มีเสียงนะแต่ว่าเราจะเปิดเสียงให้นะครับ ตอนแรกนะครับที่มีเสียงอภัยครับ วันนี้นะครับ จะมารีวิว อัตลักษณ์ที่มีชื่อว่า Muscle Arm นะครับ เป็นอัตลักษณ์ของวายร้ายนะครับผมซึ่งเราก็มาเล่นเป็นฮีโร่ลืมไปนะครับผม ขอขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคในวันนี้นะครับเราจะมาพร้อมกับ โค้ด End Game นะครับผมแต่ว่าโค้ดอันใหม่นะครับ เราจะไม่มานะก่อนโอเค ผู้สนับสนุนเจ้ามาเวลนะครับนะ ชื่อคอนมาเวลเลยนะ อันนี้ไม่มีเสียงครับ ฮะ สนับสนุนเลยนะ โอเค ตอนนี้นะครับผมก็อาจจะมีเสียงนะครับ ก็ขอเปิดเสียงนะครับ ขอโทษนะครับที่เป็นเสียงติดลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ขอโทษหน่อย
ตอนเนี้ยฉันเห็นร้านในตรงเนี้ยตรงตลาดกองทุนอ่ะ เป็นร้านทำโลงศพใช่ไหมแล้วมีป้ายไวนิลโฆษณาร้านตัวเอง หายใจไม่ออกบอกลุงช้ำ ร้านร้านทำโลงศพ หายใจไม่ออกบอกลุงช้ำ
โอเคนะครับให้จอยก่อนนะครับถึงจะ
ลุงทำศพลงให้
ให้ครับ E N
marketing สุดๆ
เอาวิ่งกด enter ไปนะครับ อันนี้โค้ดนี้เราใส่แล้วนะครับผม โอเค return แล้ว
นี่มาเรียนกันหมดแล้วใช่ไหม
มีเสียงมีเสียงมีเสียง มาเปิดเสียงเลย เปิดเสียงเปิดเสียงเปิดเสียงเสียงเสียง โอ้โหเลเวลตามเดิมเป๊ะๆตามเดิม ไปนะครับในวันนี้นะครับผม เรานั่นแหละนะครับจะเป็นคนที่มาเล่นในแบบนี้นะครับผม ก่อนวันนี้นะครับเราจะมาเล่นกันในแมปที่มีชื่อว่า Heroes Undying part ที่สามนั่นเอง ไม่หรือว่า part ที่สองอันแรกเลยอันที่สองนั่นเอง มาครับดูที่อัดดูที่อันแรกครับผมทุกคนน่าจะเห็นกันใน part แรกกันแล้วนะครับ เออไง นี่ครับผมก็คืออันแรกครับผม อีเป็นการปั้งให้มัน ขึ้นไปนะครับผม กด R นะครับเป็นการเปิดแบบนี้นะครับ เนี่ยครับผมให้มันอยู่ตรงนี้ก่อน โอ้ยลืม ดาเมจตอน งั้นไป เจอท่าที่อ้า ท่าทีนี้กระจอกมากเลยนะภาษาใช้คอมโบกันเนี่ย อืมใช้กับดาบด้วยว่ะ โอเค ก็ผ่านไปแล้วอีกสามอีกสอง skill นะครับก็ขอโทษที่มีเสียงนะครับ โอเคอัตลักษณ์เรามา ต่อมานะครับผมก็คือนี่ครับผม อืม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 ต่อยต่อยต่อยหลายครั้งต่อยหลายครั้งนะครับ มาครับมาเดี๋ยวครับคุณตำรวจ อ่าอัตลักษณ์นี้โคตรโหดเลยนี่โชมตั้งแต่อีเวนต์แรก อันแรกนะครับ อ่า อันไหนไม่ต่างกันครับ โอเคเดี๋ยวไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ปกติเหมือนกันครับแต่ว่าที่รู้ๆนะครับเราจะไปเล่นบัง ฮีโร่ ซึ่งคนเล่นเยอะมากเลยครับ งั้นไปทำอีเวนต์ทันเสร็จกันด้วย
เนี่ยเดี๋ยวเอาข้าวตักในจานปลานี่เลย
ปึ้ง
อืม อร่อยจริง เหลือล้างจาน
วูดดี้ไหม <laughs> มา วันนี้วูดดี้จะมาเล่นแทนกับตันเราเล่นเราเล่น เฮ้ กับตันมาเล่นแล้ว เราลาดไปมาเล่นแล้วว่ะไม่ทัน โอเค เดี๋ยวทำอิน Easter egg ผาไกลนะครับ ขอเป็น part หน้าแล้วกันเดี๋ยวค่อยทำ Easter egg ผาไกล เฮ้ยเปลี่ยนลืมเปลี่ยนฝั่ง ไป ในเกมนี้จะหนักกลายเป็นวายร้ายไป ในเกม ไม่รู้จะหนักกลายเป็นวายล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 าย วายลาย
ไม่เอานี่สองใบติดเลย
สีเขียวไม่ใช่คุณเหรอ
โอเค โผล่มาก็เลือดสีเหลืองแล้ว โอเค มานะครับผมเดี๋ยวให้ลอง พี วี พี กับคนอื่นกันด้วยว่า ว่ามันจะดีไหมนะครับผมกับ พวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูกันกับ ของคนที่ยังไม่ใช้นะครับ กด C นะครับเพื่อทำการกั้นนะครับ ที่จริงมันจะกั้นสองเลยนะครับ ถ้า ใช้ก็จะไม่ได้เหมือนกัน กด shutdown นะครับเป็นการอัปเดตนะครับ นะครับ ซึ่งทุกคนไม่น่าจะรู้นะครับว่า part ก่อนนะครับ ที่เราฆ่าฮีโร่ฆ่า Thanos ไปได้เราได้อะไรนะครับผม เราจะให้ดูดีกว่านะครับผม นะครับ เป็นเม็ดอันหนึ่งที่มันเป็นสีฟ้า เป็น rare epic นะครับผมเราจะใส่ให้ดู โอเคนะครับ เราจะบอกใครก็ได้ Infinity Stone ที่มีชื่อว่า Space Stone นั่นเองเรามีอะไรขึ้นมาเนี่ย Oh my gosh ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปกด มันไม่เห็นแล้ว โอเคนะครับ อัตลักษณ์อันแรกนะครับก็คือ นี่เป็นการ ก็ชอ แล้วส่วนท่า R นะครับเป็นการพากแบบนี้ไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ท่า P นะครับเป็นการใช้แบบโอ้ลุมโดนลุม นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้เห็นนะครับ แต่ค่าทีขอใช้อันไหนดี นั่นเดี๋ยวเราขอลบอันนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้เอาไว้ให้น้อง เอฟ ซี เพราะว่าไม่น่าจะมี เอฟ ซี นะครับ เราขอ ขายไปเลย yes โอเค เหลือแต่ดาบคราวนี้ เอาอันนี้ แล้วก็ก็ใส่ยืนยัน เรียบร้อย ถ้ามี Space Stone ครบฉันจะไม่ใช้ พี่เป็นอาฟู ย้อนรอยไปในอนาคต ถ้า F นะครับเป็นการฟึบ ที่เราใส่มานะครับหมดเลยนะครับ อืม หลับไปซะ แล้วก็ท่านี้เด่นมากเลยนะครับผม จ้าโหมีเสียง นะครับ ใช้ไปได้สักประมาณหนึ่งนาทีนะครับผมก็ หมดอันแล้ว อะไรของเองวะ ได้ มาเลยครับก็มาดิครับ ตายสองโห ใครมี ตามทัน นะครับผมก็หมดไปแล้วกับ skill skill นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไป PVP กับคนอื่นดีกว่า มีใครให้ PVP มั่งโอ้ my god พอดีเลย Thanos ได้ปลุกฟื้นชีวิตตัวเองขึ้น มาอีกรอบนึง ปลุกฟื้นนะครับเปิดฟื้นนะครับก็ตายไปสิโอ้ตายเหมือนกัน พอดีเลือดไม่เยอะ โอ้ยเมื่อกี้เขาปลุกเสก Thanos ขึ้นมา เขาเป็น Thanos เองเลย มาคราวนี้คนไม่เยอะแต่ตายเยอะ อืม นะครับเหมือนกับว่าถ้าเป็นวายร้ายน่าจะโดนนะครับถ้า คนไหนเป็นอันนั้นนะครับก็ต้องเดินแน่นอน แล้วฉันจะใช้ท่าที่ หมัด ลูก มังกรแล้วเองมาทำอะไรตรงนี้ฮะ อุ้ยแล้วไอ้คนนี้มันใส่ถึงบีแล้วฉันก็ไม่มีถึงบี เฮ้ยมันแปลว่าอะไรอะฮะ เอาแป๊บเดียว โอ้ยเสียงมันมาเลย นี่เป็นการพิศึกครั้งยิ่งใหญ่ ใต้กำแพงใช่ไหมใช่อเวนเจอร์ เดี๋ยวเราจะฆ่าคุณ Thanos โอ้ได้ level up มาหนึ่งเลเวล กับไอ้บ้าไอ้นี่อีกหนึ่งอัน นี่เรามีทั้งสองอันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเอาไป craft ได้ไหมนะครับเราลองไปดูกันเลยนะครับ โอเค คลิปแค่นี้นะครับโอ้โหได้แค่อันเดียวโอ้โห อย่างน่าเบื่อเลย นะครับผมใครที่อยากจะได้อาวุธชิ้นนี้นะครับถ้า เราไปดูแล้วมันไม่เจอนะมันไม่มีที่ผสมแปรพันธุ์นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรา มาฝากน้ำร้องให้นะครับผม นั่นไงว่าแล้วไม่มีที่ผสมแต่อันนี้เราก็อยากได้เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ โอเคนะใครที่อยากได้นะครับ เจ้า อันนี้เลยนะครับผมเจ้าอันนี้อ่าอันนี้ครับผมก็สามารถ ตามมาที่ตัวละครเรานะครับตัวละครเราที่มีชื่อว่ากัปตันหัวเห็ดนะครับจะไปพิมพ์ข้อครูอาดิตนะครับเพราะว่าครูอาดิตไม่มีอะไรเลย ก็ก่อนจะจบไปนะครับเราจะมาคุยกับเด็กครูอาจารย์คนนี้ก่อนดีกว่านะครับครูอาจารย์ทำไมครูไม่ถึงให้ Thanos เอาอันเอาอันนี้ออกไปครับ เนี่ยครับ มันกระจอกมากเลยนะครับครู อ๋อพอดี Thanos อยากใช้อ่ะ อยากเอาอ่ะ โอ้ยไปแจก เอฟ ซี ดีกว่า บ๊ายบาย ถ้าใครรู้จักเรานะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะไปดีกว่า เกลียดเล่นแล้ว สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับ เอ้ย ลืมไปเลยนี่นะต้องปะทะกับคนอื่นก่อนสิ ก่อนที่จะปิดคลิป โอเค ถ้าเราฆ่าได้เดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปกันดีกว่า โอเคนะครับ ฆ่า วี ซี ก็ได้ มาฆ่าเป็น วี ซี ดีกว่า โอเค จบฉากจบไป
ปักนั่นไปไหนแล้วอ่ะ ชาร์จแบตไปไหนแล้วอ่ะ
ก็จะเป็น
การการการ ไปแล้วไปแล้ว